ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ตรงถนนนะครับซึ่งเป็นถนนเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วถนนตรงนี้เป็นถนนที่นำไปสู่ หลายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการค้าขายเป็นถนนร้านอาหารที่สำคัญครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นถนนเรื่องการเงินการธนาคารเพราะว่าเมื่อมีเมืองแล้วเมืองนั้นก็มีความร่ำรวย นะครับแล้วก็มีประชากรอยู่เยอะขึ้นเยอะขึ้นนั้นก็กลายเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจครับถนนการเงินในสมัยนั้นก็คงจะเรียกได้ว่าเป็น wall Street ของประเทศจีนเพราะว่าถือว่าเป็นถนนสายแรกที่ดูแลเกี่ยวกับทางด้านการเงิน การธนาคารของจีนเป็นครั้งแรกเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าเมืองที่เป็นเศรษฐกิจของจีนในยุคนั้นเนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วประสบความสำเร็จได้อย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนนเส้นหนึ่งของเมืองผิงเหยาซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่โบราณที่สุดนะครับถนนเส้นนี้นั้นถือว่าเป็นถนนการเงินของเมืองโบราณแห่งนี้แล้วที่สำคัญที่สุดบนถนนเส้นนี้ก็มีรื่อเซินชังเนี่ยเป็นธนาคารแห่งแรก ของจีนในสมัยนั้นคำว่าธนาคารของจีนก็หมายความว่าเขาสามารถที่จะช่วยส่งเงิน เขาสามารถที่จะช่วยโอนเงินนะครับ ส่งเงินให้สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะครับว่าระบบโบราณที่ทำในเรื่องการเงินการธนาคารของจีนนั้นทำอยู่ที่ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากนะครับเกือบ200 ปีที่ธนาคารแห่งนี้ได้ดำเนินการทางด้านการเงินของจีนความคงอยู่ของกิจการนี้เรื่องการเงินนี้คงอยู่กันมาจนครบ นะครับเกือบ200 ปีจนกระทั่งที่รื่อเซินชังอันนี้นี่กลายเป็น ธนาคารแห่งแรกของประเทศจีนไปครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเมืองโบราณ นี่ก็คือเมืองที่ เรียกว่าเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุด เมืองหนึ่งของจีนนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะสะท้อนนะครับว่าประเทศจีนนั้นในอดีตเมื่อ 2,000 กว่าปีนั้นเจริญรุ่งเรืองมากมายถึงขนาดนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมที่เมืองผิงเหยาที่มณฑลซันซีครับ